เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Blox Fruit ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับภารกิจตามล่าหาแว่นโดฟาในมือถือครับผมนะวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในมือถือครับคุณผู้ชมครับกับการตามล่าหาแว่นโดฟามิงโก้นะครับผมก่อนหน้านี้ฆ่าไปแล้วประมาณ สี่สิบ ตัวเลยนะฮะก็ไม่ตกเลยสักตัวนะครับนะคลิปนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะตกหรือเปล่านะครับนะมีน้องๆถามกันเข้ามาครับว่าพี่ทำไมถึงไม่เล่นในคอมล่ะนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยครับว่าคอนเซปต์ของช่องเรานั้นจะเน้นไปที่เกมมือถือเป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้ว Roblox เนี่ยมันก็สามารถเล่นในมือถือได้นะครับอันนี้คือตอบแบบดูดีนะครับผมนะถ้าตอบจริงๆเลยก็คือว่าผมไม่มีคอมครับ เอาเลยครับผมก่อนอื่นก็ต้องไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ อาจารย์ ขอผลพระให้กับผมเถอะ มนุษย์เนี่ยปอบบางจริงๆเลยนะ cee zaa ถ้าอาจารย์ให้ผลมากับผม สักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นได้แน่นักดาบอันดับหนึ่งของโลก ผมจะต้องเก่งขึ้นแม้แต่สวรรค์ยังได้ยินชื่อ ถ้านายอยากได้ก็รับไปสิ cee zaa ขอบคุณครับอาจารย์ อาจารย์ใจดีกับผมมากๆเลยผมจะไม่ลืมบุญคุณอาจารย์
Oh shit.
ผมขอผลพระไม่ใช่ผลระเบิดครับอาจารย์ ผลปีศาจอันนี้ให้ฟรีใครๆก็ไม่เอา ผลโคตรเกลือเลยคุณผู้ชมครับ ผมจะวางไว้ตรงหน้าเคาน์เตอร์ก็แล้วกันเผื่อมีคนอยากได้นี่ไงอันนี้ผลอะไรเนี่ยผลเพชรปะเฮ้ยนี่ผลน้ำแข็งแต่ว่าผมมีแล้วโอเค วางไปเอาหายไปไหนวะเนี่ย What ตู้วิเศษฮะวางผลปีศาจไปปุ๊บหายเลย ปุ๊บ เอ้า หายเดี๋ยวนะ ไปโผล่หลังเคาน์เตอร์ปะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผลปีศาจหายไปไหนวะเนี่ยผีหลอกนะครับเอาแหละเราไปล่าบอสโดฟามิงโก้กันดีกว่าครับผมคุณผู้ชมครับสวยเลยบอสโดฟาเกิดพอดีครับผมมา ขอหวดหน่อยอืมแกต้อง drop แว่นนะโดฟามิงโก้แกต้อง drop แว่น drop ไหมคุณผู้ชมว่าตัวแรกถ้า drop นี่คือปิดคลิปเลยนะฮะ <laughs> จะดวงดีเกินไปแล้วผมตีมาสี่สิบกว่าตัวไม่ตกครับผมถ้าอัดคลิปแล้วตกนี่คือบันเทิงเลยนะครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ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 อืมอืม โอ้ยเวลก็น้อยแต่ทำไม damage มันแรงแรงนะฮะนั่นไงไม่ตกครับผมโอเคครับออกเปลี่ยนเซิร์ฟครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ไม่ตีเยอะครับขอสักสิบตัวตกก็ผม คลิปนี้ไม่ตีเยอะครับผมขอสักตีสิบตัว drop ผมก็พอใจแล้วครับคุณผู้ชม หยุดนะ เอาแว่นของแกมาให้ฉัน นี่นี่นี่โดฟามิงโกส่งแว่นมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกตาย นี่แน่เจอพลังคลื่นเต่านะฮะ ผมเพิ่งเรียนหมัดเงือก วี สอง คุณผู้ชมผมก็ชอบเลยนะฮะ skill มันเท่ดีครับผมมีใครมาไหม เราแวงหลังกันไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมไม่ drop ว่ะ โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟครับ ตัวที่สามมาดูกันครับ มันจะ drop หรือเปล่าคุณผู้ชม นี่นี่นี่ส่งแว่นของแกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกตาย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เวลแค่พันเดียวครับ damage มันแรงแรงนะครับ ถ้าไม่ใช้ผลพระตีนี่ผมบอกเลยว่ามีเจ็บหนักนะครับผมนะ ก่อนหน้านี้ผมเล่นสายผลปีศาจดูแล้วไม่ work ครับ เพราะว่าของยัง drop ได้ไม่หมดนะฮะนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่ไปล่าหนวดดำโอเคไม่ตกอีก เฮ้ย จะมาล่าบอสโดฟามิงโกไม่ได้มา พี วี พี โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า โอ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้พวกบาปหนาชอบรังแกพระ ตัวที่สี่ใช่ไหมเนี่ย ผมเริ่มสับสนแล้วเนี่ย ตีไปแค่ไม่กี่ตัว เริ่มงงแล้ว drop ไหมฮะตัวนี้มาดูกันครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหลังด้วยนะฮะ ตีไประแวงไปนะครับ กลัวคนมาลอยหลัง เสียวเหลือเกินนะครับผม รู้สึกว่าเกมนี้มันเถื่อนมากคุณผู้ชม <laughs> ไม่ drop อ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟครับ มาตัวที่ห้า drop ไหมครับคุณผู้ชม drop ไหมตายซะตายโดฟามิงโกส่งแว่นมาเดี๋ยวนี้ ขอแว่นหน่อยครับ โอ้ยไม่ drop เลยคุณผู้ชมนะครับผม อะไรกันเนี่ยนะฮะผมไปล่าหนวดดำดีกว่าไหมคือหนวดดำเราต้องไปตีเจ้าทะเลนะครับผมแล้วก็ลุ้นที่เสกบอสหนวดดำนะครับว่ามันจะ drop หรือเปล่านะฮะนะผมตีไปหลายตัวเหมือนกันนะสำหรับเจ้าทะเลนะครับแล้วก็ไม่ drop เลยนะฮะถ้า drop ที่เสกบอสได้แล้วนะครับเราก็ต้องไปเสกบอสแล้วก็ไปตีหนวดดำแล้วก็ลุ้นอีกครับว่ามันจะ drop item ไหมนะครับซึ่งมันยากกว่าแว่นโดฟานะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะเฮ้ยอย่านะเว้ยเราตีไปแล้วเพื่อนขอโทษทีนะครับ ใช้ผลน้ำแข็งแบบนี้ไอ้พวกร่าค่าหัวแน่นอนนะครับ โอเคครับเปลี่ยนเซิร์ฟครับคุณผู้ชม ตัวที่หกมันต้องได้ ตัวนี้มันต้อง drop แน่นอนครับคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันดูหลังไว้ด้วยฮะ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เถื่อนมาก <laughs> ผมออกจาก safe zone มาปุ๊บบวกกันเลยฮะผมนะ จะฆ่าอย่างเดียวเลยเว้ย เรามาตีบอสเพื่อน อุ้ย นี่ก็ skill จังเลยนะ รีบๆตายรีบๆเปลี่ยนเซิร์ฟได้ไหม โอ้โหไม่ได้ป่ะคุณผู้ชม มา ตัวนี้ drop แน่นอนตัวที่เจ็ดครับคุณผู้ชมอืมอืมอืมตายตายซะแกตายซะตายซะรีบรีบตายรีบรีบ drop รีบรีบตายรีบรีบ drop skill skill โอ้โห damage หนักแน่นอืมดูดมาแล้วก็ตูมพลังคลื่นเต่านี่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 เปิดฮาคิก่อนเปิดฮาคิก่อนเออ drop ไหม drop ไหม โอ้โห ตัวที่เจ็ด ผมรู้สึกว่าเขาปรับ rate drop หรือเปล่าวะคุณผู้ชมนะครับผมผมตีไปประมาณห้าสิบกว่าตัวแล้วฮะไม่ drop นะครับผมนะเมื่อก่อนเนี่ยจากที่ผมดูคลิปของคนเก่าๆครับเขาล่าไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวเนี่ย drop item แว่นประมาณ หกเจ็ด อันเลยนะของผมเนี่ยตีมาห้าสิบกว่าเลยครับไม่ drop สักอันเลยฮะซึ่งมันผิดปกตินะฮะ ไอ ดี ผม bug หรือเปล่านะฮะ คุณผู้ชมรู้เลยไหมครับว่าการล่าบอสครั้งนี้มันสอนอะไรผมหลายๆอย่างเลยครับของบางอย่างที่เราตามหาอาจจะไม่ใช่ของที่ใช่ไม่จำเป็นต้องตามหาประชากรบนโลกมีประมาณ เจ็ดพัน ล้านคนครับผมมันต้องมีสักคนที่เกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่คุณ คมปะล่ะ
Nope.
ผมไม่อยากนับแล้วครับว่านี่ตัวเท่าไหร่ครับเพราะว่านับไปก็ไม่ drop สักที ขอนะขอเถอะ ขอเถอะ drop สักที หรือว่าเขาจะให้ผมทำ challenge ร้อยตัว drop แว่นอันหนึ่งวะ อันนั้นก็โหดเกินไปนะเออ ไม่ drop จริงด้วยครับคุณผู้ชม เศร้าเลยผมว่าเปลี่ยนจากการล่าแว่นโดฟาเป็นผ้าคลุมโดฟาน่าจะ drop ง่ายกว่านะครับผมนะ เฮ้ยไว้เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าตัวนี้เหมือนจะ drop อ่ะคุณผู้ชมมันตังหงิดตังหงิดใจอ่ะนะฮะลางสังหรณ์ผมไม่เคยพลาดมาดูกันครับผมมา drop ไม่ drop ได้ลุ้นแน่นอนตัวนี้บอกเลย ยังไงก็ต้องตกคุณผู้ชม เปิดฮาคิแป๊บจะได้เห็นเลือดมันแบบชัดๆ ตายตายตายแล้วแก drop ไหมคุณผู้ชม drop drop
Nope.
<sighs> ชีวิตที่เต็มไปด้วยเกลือ ตีไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย <laughs> ไม่ drop อ่ะคุณผู้ชมครับ เอาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมคงต้องหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตีไปเท่าไหร่ก็ไม่ตกสักทีนะครับผมไว้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน อี พี ต่อๆไปก็แล้วกันนะครับนะยังจะต่อไปใน อี พี ต่อๆไปอีกเหรอนะฮะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง <laughs> นะครับตีไปเป็นห้าสิบกว่าตัวไม่ตกไอ้บ้านะครับผมตั้งแต่เล่นมานี่ผมล่ามาตลอดเลยนะไอ้แว่นโดฟาเนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับนะไว้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเปลี่ยนบอสกันละกันเนาะนะครับผมปกติครับการปิดคลิปของเราครับมันจะต้องเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับผมแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้มันเต็มไปด้วยคราบน้ำตา <laughs> ยังมันเศร้าทีไปเท่าไหร่ก็ไม่ตกสักที เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก่อนจะจากกันไปนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอไปกินน้ำตาลก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่าเค็มมากนะครับผมเกลือจะจัด